ถ้าจะเอ่ยถึงหัวหินแน่นอนครับ ทุกคนต้องรู้จักดีกับวลีที่ว่า หัวหินเป็นถิ่นมีหอย แต่จะมีสักกี่คนล่ะ ที่รู้ว่าหัวหินแห่งนี้ เขาก็มีคำขวัญอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือ หัวหินถิ่นมนต์ขลัง ทะเลสวยนักมวยดัง พระราชวังงดงาม และผมก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมที่นี่ถึงมีนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลกันเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือต่างชาติ ก็แน่ละครับ ที่นี่เป็นเมืองที่สวยงามสมคำล่ำลือ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดนิยมเลยก็ว่าได้ครับ และทราบกันไหมครับว่าหัวหินที่นี่ยังมีวัดสวยๆอีกหลายวัด เช่นเดียวที่ผมจะพาไปชมวัดนี้ครับ นั่นก็คือวัดเขาตะเกียบ วัดเขาตะเกียบนั้นเป็นวัดอยู่บนภูเขาที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แน่นอนครับหากใครมาหัวหินแล้ว ต้องมาไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรที่วัดแห่งนี้สักครั้งครับ โดยเฉพาะพระเจดีย์ที่บรรจุพระทันตธาตุหรือพระเขี้ยวแก้วนั่นเองครับซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าหากใครที่มาอธิษฐานขอพรแล้วมักจะสมหวังดังคำอธิษฐาน และวัดเขาตะเกียบแห่งนี้ยังมีเก๋งจีนและองค์เจ้าแม่กวนอิมพันมือ ที่มีขนาดใหญ่และโดดเด่นหันหน้าออกสู่ทะเล และที่สำคัญที่นี่ยังมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางห้ามสมุทรและที่ขาดไม่ได้ใครที่มาที่นี่ต้องได้พบนั่นก็คือ ฝูงลิงน่ารักนั่นเอง งั้นเราไปชมกันเลยครับ ว่าจะสวยอย่างที่ผมเกริ่นไว้หรือเปล่า
พอดีเจอพี่ใจดีครับพาเที่ยวครับวันนี้ มาถึงหัวหินทั้งที ลองดูครับ ว่าที่นี่เขามีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง
ตั้งใจว่าจะมาถ่ายคนข้างบนนี่ไงก็ไม่อยู่ พอมาถึงแล้วเขาบอกว่าต้องลง เขาให้อยู่ข้างบน
ถ่ายรูปหน้าองค์พระก่อนเดี๋ยวหนูจะพาพี่ขึ้นเขาข้างบนนะ
โอเค
อันนี้ด้านหน้าของเขา มีองค์พระยืน
ครับ ถึงแล้วครับเขาตะเกียบ
ถ่ายรูป
แล้วพี่รอผมตรงไหน
รอนี่ค่ะ
โอเคนะครับวันนี้พาเที่ยว บริเวณนี้ก็คือเขาตะเกียบครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชม เป็นชายหาด นี่แหละครับบริเวณนี้คือหัวหินครับ อยู่ที่ บริเวณเขาตะเกียบครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างบนครับว่า ด้านบนจะมีอะไร จะสวยไหมไปดูกันครับ ตรงนี้บริเวณด้านหน้า ดูว่าตรงนี้มีอะไร คือ ศาลเสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพร นี่แหละครับคือทะเลหัวหินครับ อ๋อเพิ่งสร้างใหม่น่าจะเป็นเพิ่งสร้างยังไม่เสร็จ มีนักท่องเที่ยว เป็นร้านอาหารบริเวณนี้ พระนี่ก็คือพระยืน ใหญ่มาก เป็นพระยืนที่ใหญ่มากครับ อยู่บริเวณเขาตะเกียบ เราจะเดินขึ้นมานะ ข้างบนมีอะไรบ้าง ข้างบนนี้จะเห็นว่า จะมีทางขึ้นไปอีกทีครับ แต่ผมไม่รู้ว่าสูงขนาดไหน เดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปดูกันครับ ว่าด้านบนมีอะไรบ้าง แต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครเลยครับบริเวณนี้ ไม่มีคนขึ้นไปเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนครับว่ามีอะไรบ้าง ไม่รู้สูงเปล่า ไม่แน่ใจว่าจะสูงหรือเปล่านะครับ ดูแล้วก็สูงเอาเรื่องครับ ตรงวิวด้านบนครับ เอาเรื่องเหมือนกัน ตรงนี้คือ เหมือนกับว่าเป็นจุดชมวิว หรือเปล่า ไปดูกัน น่าจะเป็นจุดชมวิว ดูพวก ตรงนี้ก็คือจุดแรก น่าจะเป็นจุดชมวิวครับ แต่เขียนบอกว่าเขตอันตรายห้ามเดินเข้าไปโดยเด็ดขาด ดูว่าจะผุพัง คืออะไร เราไม่เอาครับ เราไม่เสี่ยงดีกว่า ไม่รู้ดูหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็น ปิดทองรอยพระพุทธบาท เดี๋ยวจะพาเดิน ดูบริเวณรอบๆนี้ก่อนครับ ว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ ตรงนี้รู้สึกว่าจะ ปิดประตูล็อกไว้ครับ หลวงพ่อสุด โฆษกบัณฑิตเจ้าวาดวัดเขาตะเกียบครับ พระศิวลีครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบ โอ้สวยมากครับ ก็เห็นว่า เป็นวิว หัวหินแล้วล่ะ เห็นว่าสวยมากครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตรงนั้นคืออะไร เป็นจุดชมวิวอีกหรือเปล่า ก็จะมองเห็นรอบๆขอถ่ายนะ เป็นจุดชมวิวสวยครับ ไม่รู้น้องดุหรือเปล่านะ ทางเขาทางมันครับ ส่วนนี้ก็คือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ตรงโน้นลิงดุไหมครับ แม่ชีบอกว่าไม่กัดนะครับ อาจจะมีทั้ง เดี๋ยวเราเดินไปดูครับ ว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ ก็จะเห็นว่ามีลิงเยอะแยะเลย บริเวณนี้ เป็นจุดชมวิวที่สวยครับ สวยมากครับ เป็นจุดชมวิวสวยจริงๆ ตอนนี้คืออะไรขึ้นไปได้ไหม น่าจะได้ เป็นจุดชมวิวครับ ถึงแล้วครับ นี่แหละครับ รอบๆหัวหินครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ดูหาทางขึ้น แต่สวยมากครับ เห็นว่ามีวิว เมื่อกี้ผมก็ไหว้พระเสร็จแล้ว
Here to kite surfing, but the wind it's not good. So
<laughs>
No winds, no kite surfing.
Yeah. So how long you will be in Thailand?
3 weeks.
3 weeks.
Yes, sir.
Enjoy your trip.
Yeah, thank you very much.
yeah.
You too.
You're welcome.
<laughs> Have a good one, huh?
Yeah, you're welcome.
<laughs>
For car go over there, I think.
Yeah, it's but you have to take another street.
Yes.
Yes.
Maybe another. This, I think this way.
But now we have a scooter on the beach.
Oh, okay.
So we have to drive around.
Yeah, okay.
Yes, exactly. <laughs>
<laughs> But this time so hot. But better than raining, right?
Yeah.
Better than raining.
Yeah, raining is too bad.
But sometimes raining is also good.
Yeah. <laughs> Yes,
Hast du noch eine Uhr, oder?
it's over there so. รอยไหว้รอยพระพุทธบาทกันครับ บริเวณนี้ จะมีรอยพระพุทธบาท บริเวณนี้ก็จะเห็นวิวของหัวหินครับ ค่อนข้างจะสวยงามทีเดียว So you can speak Thai?
No.
Nah.
I wish.
<laughs> So about Thai food, do you like it? I think too spicy for all of you.
Thai food and Italian food is the best food in the whole world.
Okay.
Yes.
But a little bit spicy, right? For all of you, I think.
I love spicy.
Oh,
I love spicy.
<laughs> oh, you can eat spicy.
Cheers. Yeah, we always cook spicy.
Oh.
<laughs> Sieht schon geil aus, das Foto. Schau mal.
Thank you so much.
You're welcome. <laughs> Have a good one.
Have a nice trip.
Bye bye.
Okay. เมื่อกี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาจากสวิตเซอร์แลนด์ ขึ้นทางลงบริเวณนี้จะชันมากครับ ตรงนี้เป็นบันไดที่ชันมาก แต่ไม่เหนื่อยแล้วครับ ไม่เหมือนตอนเวลาขึ้น ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีนักท่องเที่ยวเริ่มมาเล่นน้ำกันแล้วครับ ส่วนมากจะเป็นต่างชาติกันครับ แล้วฝั่งนี้เป็นวัดอะไรครับนี่
วัดเขาไกรลาศวัดเขาไกรลาศ
อ๋อวัดเขาไกรลาดใหญ่นะดูใหญ่นะ โอ้วัดเยอะเหมือนกันแถวนี้
เยอะค่ะ
วัดสวยๆนั่นเลย
ถ้าไปทานอาหารทะเลก็ต้องมาที่นี่เลย
อืม
ตรงนู้นเป็นท่าเ
อ๋อ
รือประมงค่ะ
บริเวณนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสะพานปลาใช่ไหม
เป็นท่าเรือค่ะออกไปจากตรงนี้ออกไปหน้าน้ำปราณบุรีค่ะ
อืมแถวนี้มีอาหารทะเลเยอะ
ใช่แล้วก็ถูกสด
เหรอ
ถูก
เดี๋ยวไว้วันไหนเนี่ยค้างสักคืนก่อนตอนนี้จะมีอาหารทะเลเป็นซีฟู้ดเยอะมากครับ โอ้มีลิงลงมาอีกแล้ว ลิงเยอะ ร้านอาหาร
น่าจะเป็นร้านอาหาร
เป็นร้านอาหารทะเลสดๆแล้วข้างบนนี้ก็จะเป็น วัดเขาตะเกียบ
ไปได้
โอ้แต่ลิงเยอะมากเลย ชมวิว ว่าบริเวณนี้มีลิงเยอะมาก
นี่ก็จะไปไหว้พระธาตุข้างบนนะคะ
อ๋อ ไปไหว้พระธาตุ มี เจ้าแม่กวนอิมครับ ทางด้านโน้น แต่น้องลิงเยอะมาก ตรงนี้ก็คือ หลวงพ่อพระพุทธชัยมงคลครับ ตรงนี้ก็จะมีน้องหมูด้วยครับ ตรงทางขึ้นก็จะมีท้าวเวสสุวรรณครับ ตรงนี้ก็จะมี ทำบุญ มีน้องๆลิง แล้วก็ดอกไม้สวยงาม ครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนครับ เพื่อไป อ๋อดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ใช่ไหม จะเห็นว่า มีฝูงลิง มีน้องๆลิง นั่งเต็มเลยครับ เหมือนที่คล้ายกับวัดเขาช่องกระจกเลย มาสักพักหนึ่ง หอบแล้วครับ
นี่ก็คือพระเจดีย์ที่บรรจุพระทันตธาตุ หรือพระเขี้ยวแก้วนั่นเองครับ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเขาตะเกียบแห่งนี้เชื่อกันว่าหากใครได้มาอธิษฐานขอพรมักจะได้สมหวังดั่งใจอธิษฐาน อีกทั้งพระเจดีย์แห่งนี้อยู่บนยอดเขาตะเกียบซึ่งก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์รอบๆเมืองหัวหินที่ดูสวยงาม บอกได้เลยครับว่าสายบุญสายเที่ยวควรที่จะมากราบไหว้สักการะกันสักครั้ง
ที่หัวหินนี่ก็มีวัดสวยๆเยอะครับ ตรงนี้คือบริเวณ ด้านบน ที่ขึ้นมากราบสักการะ วิวด้านบนครับ สวยครับ บริเวณรอบๆเจดีย์นี้ก็จะมี ระฆังครับ นี่แหละครับ ด้านบนก็คือพระเจดีย์ ขึ้นไปไหว้เมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะไป ที่ เจ้าแม่กวนอิมครับ แต่น้องๆที่นี่ดูไม่ดุนะครับดูไม่ค่อยดุ แต่เยอะจริงครับ
คำเตือนของที่นี่อีกอย่างก็คือไม่ควรถืออาหารขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ และก็ไม่ควรถือของพรุงพรังขึ้นมาบริเวณนี้ด้วย เพราะว่าอาจจะถูกน้องลิงแย่งของก็เป็นได้ครับ ผมว่าที่นี่น้องๆดูน่ารักนะครับ
นี่ แต่เยอะจริงครับ
แต่ก็ไว้ใจไม่ได้
จะเห็นว่าน้องลิงเยอะมากบริเวณนี้ แต่มีแต่ตัวเล็กๆจะดูไม่ค่อยดุด้วยเดี๋ยวเราจะไปไหว้ที่ เจ้าแม่กวนอิมครับ เป็นวัดใหญ่มากเลยครับ นี่คือวัดเขาตะเกียบ ถ้าใครมาบริเวณนี้ก็มาเที่ยวหัวหินก็อย่าลืมนะครับ ลองแวะมาสักการะบูชากัน สักครั้งครับ
วัดเขาตะเกียบเป็นวัดที่เก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2528 เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายครับ ตั้งอยู่บนเขาตะเกียบในตำบลหนองแก่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ และบริเวณที่ของวัดทั้งหมด 152 ไร่ และยังมีปรากฏหลักฐานในการเสด็จเยี่ยมวัดของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีเมื่อปีพ.ศ. 2477 แต่ดูเหมือนว่าในปีพ.ศ. 2509 วัดเขาตะเกียบแห่งนี้ได้กลายเป็นสภาพวัดร้าง เนื่องจากว่าไม่มีพระภิกษุอยู่จำพรรษานั่นเอง จนมาปีพ.ศ. 2528 ราษฎรหมู่บ้านเขาตะเกียบและคณะสงฆ์อำเภอหัวหินก็ได้ดำเนินการขอยกวัดร้างแห่งนี้เป็นวัดที่มีพระสงฆ์ โดยมีพระภิกษุวีรศักดิ์กิตติวโรได้มาบูรณะและปฏิสังขรณ์วัดจึงได้รับพระราชทานวิสุงคามเสมาในปีพ.ศ. 2530 นั่นเองครับ
น้อยกินอะไร เดี๋ยวเราขึ้นทางนี้ครับ สวยมาก
พี่นัทค่ะ
พี่นัทครับพี่นัทจากหัวหินนะครับ
<laughs>
เป็นวินมอเตอร์ไซค์อยู่ตรง
สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟหัวหินนะครับมีใครมาเที่ยวก็อย่าลืมใช้บริการได้ครับ
เมื่อก่อนนะมีของเยอะมีของขายเยอะลิงมันเยอะขึ้นไง
อ๋อ
มันรื้อหมดเลยอ่ะ
แต่เยอะจริงแหละแต่มันตัวไม่ใหญ่นะพูดถึงตัวเล็กด้วย
ตัวไม่ใหญ่อันนี้ถ้าไม่มีของกินในมือนะเขาไม่แย่ง
อืม
แต่ว่าต้องถ้าเอารถมอเตอร์ไซค์มาอย่างนี้ต้องอยู่นะ
อ๋อ
มันกัดหมดเลยเบาะเนี่ยมันกัดหมดเลยอ่ะ
แล้ว ห้ามจอดทิ้งไว้งั้นอ่ะ
วันนี้เราเอาอันนี้หุ้มไว้เนี่ยมันกัดละเอียดเลยครั้งที่แล้ว น่ากัดเยี่ยม
โอ้ แล้วคราวหน้าเดี๋ยวไปที่พี่บอกอ่ะแถววิวอะไรนะ
วัดเขาน้อย
โอเคโอเค
พระศิวลีองค์ใหญ่ อยู่บนยอดเขานะเห็นหมดแหละเห็นทั้งเมืองนะ360
นะ
องศาเห็นหมด
อืม นี่ก็สวยครับ
เมื่อก่อนสวยพันนี้
ก่อนจบคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของตาคองวาไรตี้ด้วยนะครับ